เปิดเผยความลับของการกลับมาของชา อึนอู ที่จะทำให้คุณตกใจและต้องการรู้เพิ่มเติม ชา อึนอู หนุ่มหล่อที่มีความเสน่ห์อันเป็นเฉพาะตัวกลับมายังจอใหญ่ครั้งแรก ในลักษณะที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ในภาพยนตร์แนวคอเมดี้ที่ถูกพลิกบทบาทอย่างสิ้นเชิงแต่ละฉากของเขาเต็มไปด้วยความเป็นตัวเอง และความเป็นธรรมชาติที่ทำให้ผู้ชมต้องตกหลุมรักอย่างแน่นอน นักแสดงหนุ่มที่มีความสามารถและความเป็นเด็กอยู่ในใจนี้ได้รับการเลือกเป็นตัวละครหลักในเรื่อง ยอนมิน ซึ่งเป็นบทบาทที่เขียนขึ้นโดยมีเขาเป็นตัวหลักใจตั้งแต่แรก ผู้กำกับนัมแดจุงกล่าวว่า ชา อึนอู เป็นคนแรกและคนเดียวที่เขาคิดถึงเมื่อพูดถึงตัวละครนี้การเลือกเขาเป็นบทนี้ทำให้บทเรื่องสมบูรณ์แบบได้อย่างเต็มที่ ชา อึนอู ได้เผยว่าหนังเรื่องนี้เต็มไปด้วยพลังของวัยหนุ่มตัวเขาเองชอบแนวคอเมดี้และรู้สึกว่าบทนี้จะสนุกแน่นอน เขาอยากร่วมเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวนี้เพราะมั่นใจในพลังของบทเรื่องและความสามารถของตัวเองในการแสดงตั้งใจจะทำให้ยอนมิน มีชีวิตชีวาที่คำอบอุ่นและน่ารักทำให้ผู้ชมตกหลุมรักอย่างแน่นอน แต่ทำไมทุกคนถึงหัวเราะกันเมื่อยอนมิน มาถึงมันเป็นสิ่งที่เขาไม่ได้ทำอะไรเลยแค่หายใจเท่านั้นทำไมเสียงหัวเราะก็เริ่มเกิดขึ้น มันเป็นเรื่องราวของความเป็นตัวเองและความเป็นธรรมชาติของยอนมิน ที่ทำให้เสียงหัว